สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราอยู่กับคุณมาติสนะครับผมเป็นโซเวียตสีเหลืองอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณ มาเนียกนะฮะ มาเนียกมาเนียกนะฮะอ่ะเล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งขวานะฮะอ่าเป็นสีที่ตรงตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลยนะฮะ อยู่ใน map Temple Prime นะครับผม เราก็จะมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะผู้เล่นทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่ามีชื่อมาอย่างยาวนานนะเป็นผู้เล่นฝีมือดีเลยล่ะ น่าจะเป็น pro player เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดก่อนหน้านี้นะ อืม เพราะว่าเอาจริงๆนี่คือ เอ่อ replay นี้เนี่ยเป็น replay เก่านะตั้งแต่ปี สองพันเก้า เลยนะฮะ อ่ะ อันนี้ต้องเรียนบอกนะครับผม <laughs> เป็น replay เก่าตั้งแต่ปี สองพันเก้า ซึ่งผู้เล่นทั้งสองท่านนี้ก็เป็น pro player ตั้งแต่ยุคสมัยนู้นนะฮะ ตอนนี้ก็หายตัวไปแล้วเลิกเล่นไปแล้วนะอ่า นะครับเราก็มาดูกันนะว่าโปรสมัยนู้นเขาเล่นกันยังไงฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างจากสมัยนี้สักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่า เวลาปรับ patch อะไรพวกนี้มันก็ มันก็เป็น patch เดียวกันอยู่นะครับ เป็น patch ล่าสุดนะ หนึ่งจุดสิบสอง นะครับ เพราะว่าคิดว่าคงเขาคงไม่ปรับ patch อีกแน่นอนนะในอนาคตนะ ยกเว้นแต่ว่าเขาจะทำ remaster หรืออะไรสักอย่าง นะฮะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะฝั่งสีน้ำเงินก็ยึดบ่อน้ำมันไปได้แล้วนะครับผม ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองก็ส่งหมีขึ้นมานะจุดนี้ เพื่อ scout นะฮะ อ่ะ บ่อน้ำมัน ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองยังไม่ยึดนะฮะ แต่มีโรงทหารอยู่และก็น่าจะไม่ได้ยึดอีกนานนะฮะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ส่งหมามาดักรอหน้าบ้านเลยนะครับผม ออกมานี่คือตายแน่นอนนะฮะ ต้องจริงๆต้องเอารถเก็บแร่มาเหยียบนะ ตรงนี้อะไรเนี่ย Flak Cannon โอ้โห สร้างไว้เลยเหรอครับเนี่ย อ่ะอย่างดีนะ มีเครน อ๋อ ใช้เครนสร้าง โอเค เอ็ม ซี วี อยู่นี่นะครับ ย้ายมากลางตรงนี้เพื่อทำการขยายฐานนะจุดนี้นะฮะ Oil Refinery นะครับ ฝั่งฝั่งสีเหลืองนี้เร่งขยายฐานแบบเร็วๆนะ เอ้า กด cancel ไปแล้วทำไมครับเนี่ย ตังค์ไม่พอเหรอฮะ เหมือนจะเอาเงินไปลงกับอะไรสักอย่างนะ ตรงนี้หมีกับหมาแลกเลือดกันเรียบร้อยนะครับ อ่า จังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองนี่อาจจะสร้าง engineer ออกไปยึดบ่อน้ำมันได้แล้วนะฮะ หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ เพราะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาย้าย เอ็ม ซี วี มาแล้วนะ สีน้ำเงินเขาชื่ออะไรนะ มาเนกนะฮะ ฝั่งสีเหลืองก็มาติส เออ โอเค กลางเลยครับ เรียบร้อยนะฮะ เอ็ม ซี วี เชิงรุกนะฮะ tier สองซะด้วยนะครับผม โอ้โห เปิด tier สองแล้วคุณก็จะสร้างฐานอัดในบ้านเขาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ เป็นอะไรที่ดูเดือดเลือดพล่านมากเลยนะ โอ้โห แล้วสนามบินอยู่อย่างไกลเลยนะฮะ ขอบ map เลยนะครับ อือหือ มาอย่างนี้ แล้วยังไงต่อแล้วฝั่งสีเหลืองเขาจะแก้ทางอย่างไรเอ่ยอุ้ยป้อมปืนผุดขึ้นมาแล้วฮะอุ้ย Tesla Coil ตรงนี้ยังไงครับ อือ stun ไปสิฮะลักษณะนี้แล้วไฟก็ดับด้วยนะครับโอ้ยป้อมปืนนี่โดนไฟช็อตฟรีๆเลยนะฮะ ตรงนี้ reactor กด cancel ทิ้งไป เอ็ม ซี วี อยู่ไหนครับ เอ็ม ซี วี ย้ายกลับบ้านนะฮะ ใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับผมโหฝั่งสีเหลืองนี่กันบ้านได้ดีกว่านะฮะ อ่ะมีแมงมุมออกมาแล้วนะครับโรงรถอยู่นี่นะสร้างไว้ซะลึกเลยนะฝั่งสีเหลือง อ่า ตรงนี้ยังไงแมงมุมมาอ้าวเจอคอปเตอร์แช่แข็งเรียบร้อยฮะ ก็โดนทิ้ง bomb ใส่ไปนะฮะบึ้มไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ โอเค อ่ะแล้วก็ดำเนินการต่อนะฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับเนี่ย จะแอบมา scout ตรงนี้ใช่ไหมสีเหลืองคุณ cancel ทิ้งทำไมอ่ะ มันสร้างจนจะเสร็จอยู่แล้วนะฮะเนี่ยโอ้โหเสียดายเวลาไหมเนี่ยเอาจริงๆอ่า cancel นี่คือได้เงินคืนทั้งหมดนะฮะอ่าอันนี้เผื่อบอกอ่าบอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะฮะ เพราะว่าแอนิเมชันเป็นแอนิเมชันระเบิดตู้มนะกลัวคนจะเข้าใจผิดนะเนี่ยแต่ว่าถ้ามันชะงักเงี้ยแสดงว่าเงินไม่พอนะฮะ อ่า ตรงนี้จุดเกิดฝั่งสีน้ำเงินไม่มีอะไรนะอู้สีน้ำเงินนี่เล่นแบบโรงเก็บแร่โรงเดียวพอนะ เออแล้วก็มาขยายตรงนี้เอานะครับอู้อยู่หน้าบ้านเลยนะ โรงรถมาแล้วนะฮะ สร้างอะไรอยู่ไม่ทราบนะครับผมอาจจะเป็น guardian นะฮะ ไหลช้าขนาดนี้เพราะว่าตอนนี้โรงรถมันก็ tier สองแล้วด้วยนะครับ อ่า โอเคแล้วอย่างไรตรงนี้ฝั่งสีเหลือง สร้าง bullfrog ออกมาแก้ทางนะฮะโรงเก็บแร่ก็เกือบจะแข็งนะฮะอย่างดีนะครับมี bullfrog ไว้นะฮะแต่ตอนเนี้ย จะสร้างสนามบินขึ้นมาแต่ก็ทรัพยากรร่อยหรอนะฮะฝั่งสีเหลืองอ่ะโอ้โรงเก็บแร่โรงที่สามมาแล้วก็ยังดีนะตรงนี้ Flak Cannon แล้วตรงนี้เลยครับ Tesla Coil อืมเป็นการสร้างแบบ คลาสสิกมากเลยนะสร้างข้างๆกันเนี่ย ฝั่งสี <coughs> ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Vindicator บินมา scout เจอ Flak Cannon ยังเข้าไม่ได้นะ เข้าไหมครับเข้าไปโดนยิงนะยังไม่โดนนะครับ จังหวะนี้หมีวิ่งว่ายน้ำมาปุ๊บโดนสกัดไว้โดย Riptide นะฮะเรียบร้อย ตรงนี้ Tesla Coil กำลังจะเสร็จนะฝั่งสีน้ำเงินส่ง Riptide เข้ามาพอดียิงไหม ยิงอะไรก่อนครับยิงคุณจะยิง Tesla Coil เหรอ โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ยโดน stun ด้วยหนีไม่ได้นะเนี่ยแมงมุมเข้าไปเลยครับเรียบร้อยฮะ การรื้อถอน ตรงนี้อือหือ สร้างโรงไฟฟ้าแบบทุยสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาทำ body block นะฮะ แล้วก็เรียบร้อยไปสิครับลักษณะนี้ cancel ไปตุ้มนะฮะแตกหมดทั้งสามลำเลยนะแมงมุมของตัวเองก็แตกด้วยนะ โอเคเครื่องบินมิกมาแล้วนะฮะ unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์กองทัพอากาศโดยเฉพาะเลยนะเพราะมันยิงได้แค่ unit ภาคอากาศ <laughs> เออ โอเคยังไงเอาไว้เคาน์เตอร์เนี่ยพวกเอ่อ Vindicator หรือว่าเฮลิคอปเตอร์นะอืม แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันยิงมันสามารถหนึ่งหนึ่งกับอพอลโลได้หรือเปล่านะเครื่องบินมิกเนี่ย MiG fighter นะ โอเคแล้วตรงนี้อย่างไร ยังไม่มา ยังไม่เข้า ตรงนี้ส่งหมีเข้าไป scout ดูก่อนนะ body block เลยครับ ขวางทาง โอ้โห damage เข้าน้อยมากนะฮะ ต้องช่วยกันรุมยิงนะฮะ ถึงจะตาย ตรงนี้อพอลโลมาแล้วนะครับ ปะทะกันกับเครื่องบินมิกแน่นอนแล้ว ยังไงครับ Terror Drone มิกร่วงไปหนึ่งนะฮะ โอ้โห เกือบร่วงนะฮะ คันเอ้ยลำนี้นะครับ ส่งอพอลโลเข้าไปอีกแป๊บเดียวเนี่ยผมว่าร่วงแน่นอน แต่ว่าอพอลโลมันแตกไปแล้ว ไม่รอดนะฮะแต่ตรงนี้ยังไงครับ เก็บแร่ชิวๆโอเค Tesla Coil ยังอยู่นะ กดซ่อมเลยนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็น่าจะเล่นแค่นี้แหละฮะ โรงเก็บแร่สองโรงสามโรงนะฮะ จริงๆเหลือตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ แต่เขาไม่มาขยายฐานตรงนี้สักทีนะ อ่า เสียดายอยู่นะ เหมืองแร่ช่วงต้นเกมเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยนะเนี่ย เออ ยังไม่ได้สร้างเลยนะ แต่ตรงนี้ยังไงครับ หมา อ่า scout บริเวณด้านล่างนี้นะ สไตล์การเล่นแบบ pro player นะ ในช่วงปี สองพันเก้า นะ ก็จะเล่นประมาณนี้แหละครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะ มันไม่ได้แตกต่างจากยุคปัจจุบันสักเท่าไหร่นะ อืม แต่ว่าตอนนี้ยังไงครับหมี โดนแช่แข็งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ หย่อนลงไปหนึ่งลูกบึมนะ กลายเป็นก้อนเนื้อ อือหือ ตรงนี้ Hammer รออยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คันนะฮะ อ่า เข้าไหมครับ เข้าเลยนะจังหวะนี้ แล้วฝั่งสีน้ำเงินมีแต่ ไอ เอฟ วี Guardian เพิ่งจะมานะฮะ คันแรก โอ้โห ถือว่าช้าอยู่นะ แล้วยังไงครับ ฝั่งสีเหลืองดึงหนีก่อนนะ จริงๆ จริงๆไม่ต้องดึงหนีก็ได้นะ แต่ว่า Bullfrog นี้น่าจะแตกนะฮะ ที่บอกว่า ที่บอกว่าไม่ต้องดึงหนีก็ได้เนี่ย เพราะว่าอาวุธของ ไอ เอฟ วี นี่ damage มันน้อยอยู่แล้วนะ damage ส่วนใหญ่มันจะไปกองกันอยู่ที่ Guardian Tank มากกว่า แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ Guardian นี่ใช้ เลเซอร์นะฮะ ไม่ได้ใช้ปืนใหญ่ โอเค แต่ก็ช่างมันเรื่องนั้น Battle Lab ฝั่งสีเหลืองเปิด Battle Lab อย่างไวเลยนะฮะ อ่ะ ก็ ก็ไม่ไวเท่าไหร่นะ ตอนนี้มันก็ แปด นาทีแล้วนะ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วก็ว่าได้นะ อืม มันจำเป็นต้องใช้ Battle Lab อยู่เลยครับ จริงๆนี่ใช้แค่ Hammer ก็ได้นะ อ่า unit tier สอง แค่นั้นก็พอนะ มี โอ้ Conscript ก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะช่วงนี้ อืม ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เน้นไปที่อาวุธต่อต้านยานเกราะนะฮะ หมีเข้ามาโดนยิงไปสี่ลูกไม่ตายนะฮะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย บ่อน้ำมันไม่ยึดด้วยนะฮะ เพราะเขาไม่ได้สร้างโรงทหารนะฝั่งสีน้ำเงินใช่ไหมไม่ได้สร้างเลยครับ ขายทิ้งเออ โอเค แข็งปุ๊บนี่หย่อนระเบิดลงไปแน่นอนนะฮะ ตามสูตร เรียบร้อย หย่อนลงไปบึ้มนะฮะ เน้นๆนะครับ เน้นๆ เรียบร้อย แต่ว่ายังดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ที่ฝั่งสีเหลืองเขามีโรงเก็บแร่ทั้งหมดสามโรงนะ อ่า แต่ว่าตอนนี้นี่ Battle Lab มาแล้วนะฮะ Battle Lab Unit Tier สามกำลังมาแต่ฝั่งสีน้ำเงินเปิด Tier สามก่อนนะครับ โอ้แล้วตรงนี้ดุเดือดเลยนะฮะดุเดือด Hammer ใช้ลำแสงดูด เน้นเน้นการดูด Mirage นะฮะเอาอาวุธมาใช้นะครับผมอาวุธสเปกตรัมนะอย่างนี้เลยนะอือก็เข้ามาแบบอุกอาจแล้วยังไงครับฝั่งสีเหลืองป้องกันบ้านได้นะฮะเสียเลยครับจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยออกก่อนนะฮะ กลับมาซ่อมมาแซมนะฮะตรงนี้ Cryocopter ก็อยู่ ยังอยู่นะแล้วตรงนี้ยังไงครับมีหุ่น Terror Drone อยู่ในนี้โอเคเคลียร์ออกได้เรียบร้อยโอ้โหยังดีนะฮะ Mirage คันนี้รอดตัวไปนะครับ แบบบุดหวิดนะ เออ ถ้าหากว่ามาถึงช้ากว่านี้เนี่ยผมว่าบึ้มแน่นอนนะ ไม่น่ารอดนะฮะอืม อืมแล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ สีน้ำเงินเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับปะทะกันเลยนะครับโอ้โห Hammer ครับมีจรวด วี สี่ มาด้วยนะฮะอยู่แนวหลังนะครับนี่ บังคับโดยคนขับที่เป็นผู้หญิงนะในภาคนี้ถ้าเป็นภาคสองเนี่ยจะเป็นผู้ชายขับนะ ตรงนี้ทหารเกณฑ์เข้ามาโอ้โห แต่ว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ วี สี่ เนี่ยสามารถจู๊กหลบได้ง่ายๆนะ อ่า ถ้าเป็นอาทีน่าหรือว่า Wave Force ของญี่ปุ่นเนี่ยนะจะหลบยากหน่อยนะแล้วตอนนี้เข้ามาแล้วครับประชิดแล้วนะ จี จี ครับฝั่งสีเหลืองไม่น่ารอดแล้วฮะจังหวะนี้ Kirov Airship โอ้ยมาช้าไปนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับอือหือโอ้โหต้องต้อง รอให้ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ระยะโจมตีของ Kirov อ่ะซึ่งมันยากนะเอาจริงๆ ตรงนี้ Battle Lab แตก โอ้โหแต่ว่า Super Reactor ยังอยู่นะโรงเก็บแร่ไม่ใช่โรโรอะไรนะโรงรถก็ยังก็แตกนะต้องสร้างใหม่นะครับจังหวะนี้ยังไงฮะ snipe ไปที่ตัว Crusher Crane นะครับยิงอัดเข้าไปเลยฮะต้องเอาให้แตกครับผมจังหวะนี้บึ้มไปแล้วนะฮะแต่ว่าช้าไปหน่อยนะฮะโรงรถสร้างเสร็จแล้วนะครับผม โอ้โห อย่างนี้นี่ Hammer มาแน่นอนอู้ไม่ใช่ Hammer แต่ว่าเป็นแมงมุมนะ ตรงนี้ลำแสงแช่แข็งยิงลงมาเลยฮะจะแข็งหรือเปล่าครับไม่แข็งนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี้มาเติมใหม่อย่างรวดเร็วเลยนะเพราะว่าโรงรถเขาอยู่หน้าบ้านนี้เองนะ แล้วก็บึ้มนะครับ ไอ วี แตกไปแล้วนะครับอุ้ย Mirage แตกเหลืออยู่ลำเดียวเรียบร้อยครับตอนนี้เหมือนฝั่งสีเหลืองทิ้งระเบิดใส่ฐานตัวเองอะเมื่อกี้ อือหือ เออแต่ว่า เอ็ม ซี วี ยังอยู่อยู่นะโอ้โหฝั่งสีเหลือง สู้สุดใจจริงๆนะฮะก็มาดูกันนะครับว่า ใครจะเป็นฝั่งกดยอมแพ้นะอ้าวโรงรถไปแล้วนะครับฝั่งสีน้ำเงินได้ยังไงครับเนี่ย เสียดายเลยไหมฮะเนี่ย เสียดายนะต้องสร้างใหม่นะครับเนี่ย ลักษณะนี้เอาไม่สร้างนะครับพับเก็บนะฮะไหลไปไหนเอ่ย ขึ้นมาบนนี้แวบ โอเค แล้วยังไงต่อครับ ไม่ทราบ แต่ว่าจังหวะเนี้ยฝั่งสีเหลืองอาจจะบุกคืนก็ได้นะ มีแต่อาวุธหนักทั้งนั้นเลยนะ ทั้ง วี สี่ มาอย่างนี้ Mirage เข้ามาแป๊บเดียวแตกหมดเลยนะ เรียบร้อยครับ จี จี แล้วตรงนี้ โอ้โห Battle Lab จะมาอีกนะฮะ ได้ไหมครับ Mirage เจาะรั้วเข้ามายิง อยู่ในบ้านมีแต่ Bullfrog โรงรถไปอยู่แล้วนะฮะ โอ้อยู่นี่ครับ ย้ายมาสร้างตรงนี้แทนนะ Battle Lab บึ้มไปแล้ว แต่แมงมุมยังอยู่นะ แมงมุมออกมาใหม่นะครับผม อ่า อย่างนี้ก็ยิงชิวๆเลยสิครับ โอ้โห ยังไงฮะ อ้อมมายิงฝั่งนี้นะ อ่า อาวุธสเปกตรัมในเกมภาคสามนี้ยิงทะลุกำแพงได้ไหมฮะ ยิงไม่ได้นะครับผม เฮ้ย ยิงได้เหรอครับ อ๋อ ยิงไม่ได้นะ ต้องเจาะก่อนครับ ต้องเจาะ อ่า อย่างนี้นะ อ่า โอ้โห สีเหลืองนี่คือแบบสุดยอดเลยฮะ อุ้ย แมงมุมสองตัวนี้เอาลงยากอยู่นะเนี่ย เข้าไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ อื้อหือ ต้องดีนายทิ้งนะเนี่ย โอ้ย แล้วคันนี้มันติดดาวด้วย โอ้โห เสียระบบเลยนะฮะเนี่ย แล้ว Mirage ในเลือดมันก็น้อยๆอยู่แล้วด้วยนะ แป๊บเดียวเนี่ยแตกนะฮะ ถุงรถยังอยู่นะครับ สุดยอด อ่า แล้วฝั่งสีเหลืองต้องต้องขยายฐานลงน้ำแล้วนะฮะ Battle Lab กำลังมานะฮะ Airfield มาแล้วด้วย ตรงนี้ยังไงครับ บึ้มไปอีกนะฮะ อื้อหือ เจาะรั้ว ทหารเกณฑ์แตกเรียบร้อยครับผม กำแพงผุดขึ้นมาอีก แล้วตรงนี้ลำแสงแช่แข็งยิงลงมา มันจะได้ทำอะไรไหมคะเนี่ย เออ แต่ว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ เอาไว้เจาะรั้วได้นะครับ อ่า เจาะรั้วแล้วก็เข้าไปยิงรถเก็บแร่ก็ได้นะ แต่ทำไมคุณไม่ยิงตรงนี้ครับ ฮัลโหล โอ้ย ทำอะไรครับเนี่ย อื้อหือ ยิงรถเก็บแร่ยิงได้ไหม มีมุมยิงไหม ไม่มีนะ แล้วคุณไม่เจาะตรงนี้ ถ้าเจาะตรงนี้มันจะเข้าไปยิงได้อยู่นะ โอ้ Twin Blade มาแล้วครับ จี จี อื้อหือ เกมนี้พลิกไปพลิกมานะฮะ โอ้โห แล้วฝั่งสีน้ำเงินย้ายมาขยายฐานตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห economic หนึ่ง สอง ตรงนี้ไม่เหลือแล้วครับ โอเค สามโรงนะฮะ ท่าเรือมาแล้วนะครับ อยู่ไหนอะ อย่าแวบๆ อ่านยังไง อยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างๆเหมืองแร่เลย แต่ว่าตอนนี้คีรอฟบินมาถึงบ้านแล้วนะฮะ โรงเก็บแร่โรงนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ จังหวะนี้ บึ้มแน่นอนนะฮะ โอ้โห โอเค เหมืองแร่นี้ก็มีตังเหลืออยู่หมื่นกว่าๆนะ จะได้ส่งไหมฮะ ได้ส่งแป๊บเดียวแล้วก็ตุ้มไปนะ รถเก็บแร่ก็ตามไปด้วย โอ้โห แล้วคีรอฟติดดาวนี่ damage มันยิ่งเยอะนะ เออ regen เลือดได้เร็วนิดนึงนะฮะ regen เลือดได้ อันนี้น่าจะ regen ได้อยู่แล้วเปล่า ไม่ทราบนะฮะ ดูแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ส่ง Hydrofoil มานะฮะ แจมอาวุธลำหนึ่งอีกลำหนึ่งก็ใช้ปืนกลยิงอัดเข้าไปนะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วฉับพลันดีงามมากเลยนะ อ่า อย่างน้อยๆก็ไล่ออกไปได้นะฮะ Hydrofoil นี่มันขึ้นบกไม่ได้อยู่แล้วนะ ตรงนี้อะไรครับเนี่ย แมงมุม อื้อหือ จะมาเข้า เอ็ม ซี วี ไม่ได้นะฮะ อ่า เดี๋ยว เอ็ม ซี วี พับมาตรงนี้น่าจะมาขยายฐานแหละ น่าจะแค่นี้จริงๆนะ ดูทรงแล้ว อ่า ส่วนตรงนี้ Twin Blade ก็ออกมาแล้วนะครับ บินวนไปวนมานะ อ่า สีน้ำเงินว่ายังไงครับ เข้ามาจุดนี้แล้วก็ เฮ้ย Vindicator ไม่มีโรงจอด ชิบหายแล้วครับ ร่วงแน่นอนฮะ ลักษณะนี้ เครื่องบินฝั่งพันธมิตรเนี่ย ถ้าไม่มีโรงจอดในเลื่อนมันจะลดเรื่อยๆนะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งโซเวียตด้วยหรือเปล่านะ ไอ้เครื่องบินมิก ดูตัวตรงกลาง เอ็ม ซี วี แล้วก็รีบรีบสร้างสนามบินเลยนะ จังหวะนี้ อ่า อย่ารอช้านะฮะ โอเค ยังไงครับสนามบิน มาแล้วนะฮะ โอ้โห รอดตัวไป รอด รอด รอดไหมอะ ไม่ทราบนะฮะ Vindicator น่าจะร่วงไปแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าโลมานะครับ Scout anti-ship นะฮะ ใช่ไหม anti-ship scout นั่นแหละ เอาไว้ทำลายสิ่งก่อสร้างบนน้ำได้ดีอยู่นะ อืม ถ้ามาเป็นฝูงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะฮะ ประมาณนี้ อ่า แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลือง โอ้โห สร้างอาคูล่าซับมาแล้วนะ เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ฝั่งสีเหลืองพลิกกลับมาได้เปรียบนะฮะ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สุดยอดมากเลยนะ คุณมาติสนะฮะ สู้แบบไม่ยอมแพ้นะ โอ้โห วิหารแตกตุ้ม บึ้มไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห โบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ <laughs> ไปแล้วนะฮะ อ่า ตรงนี้ยังไง อาคูล่าโดนย่อส่วน โอ้ย วิ่งผ่านหน้าบ้านชิวๆอย่างนี้เลยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะ เข้ามาที่ตรงนี้แล้วยังไงครับ อุ้ย เคลคอปเตอร์ โดนมิกยิง อย่างนี้ก็ไม่รอดอยู่แล้วนะฮะ บึ้มไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ป้อมปืนขึ้นมาได้ทันไม่ทันแล้วครับ แต่อย่างน้อยเอามิกลงไปได้หนึ่งลำก็ยังดีนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ โอ้โห ฝั่งสี ฝั่งสีเหลืองนี่ดีตรงที่เขายังมีคีรอฟนะ อ่า แล้วก็บึ้มไปนะ สามารถเอาไว้ไล่ทำลายสิ่งก่อสร้างได้นะ ส่วนป้อมปืนตรงนี้ก็จะไหวไหมครับเนี่ย ขายทิ้งเลยนะ เอาเงินคืนนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ถ้าหากว่าไม่สามารถสร้างกองทัพขึ้นมาได้ในเร็วๆนี้นะ จะแพ้นะ แล้วก็มีความเป็นไปได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี้เร่งผลิตอาคูล่าออกมาอย่างเยอะเลยนะ แต่ว่าอาคูล่าเนี่ยถ้ามาแล้วมันก็จะเจอ hydrofoil jam อาวุธไง เออ weapon jammer อันนี้ เอ เอ กัน anti-air นะฮะ ยังไงครับ ตรงนี้เรือบรรทุกเครื่องบิน โอ้โห aircraft carrier unit tier สามนะฮะ อย่างอลังการเลยนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงนี่ เอาอาคูล่ามาเจอแล้วนะครับ จ้าเอ๋นะฮะ โรเก็บแร่บึ้มไปแล้ว แล้วสุดท้ายคุณมาเนกก็ได้กดยอมแพ้ไปนะฮะ โอ้โห คุณมาเนกเนี่ยกะจะไปทำ rush กะจะไปทำ เขาเรียกว่าไงนะ คือแบบ สร้างฐานอัดหน้าบ้านเขาอะประมาณนี้ แต่ว่าคุณมาติสเนี่ย ไหวตัวทันนะ ไม่ใช่เรียกว่าไหวตัวทันสิ ต้องเรียกว่าการตัดสินใจตั้งแต่แรกอะคือดีนะ ก็คือยก เอ็ม ซี วี ลงน้ำนะฮะ เรียบร้อยนะครับ สามารถขยายฐานสร้างฐานเพิ่มเติมได้ก็รอดตัวไปจนจบเกมนะฮะ แล้วก็ได้รับชัยชนะไปในที่สุดนะฮะ คุณมาติสนะฮะ อื้อหือ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะฮะ อ่ะ ขอดูทรัพยากรซี่ฝั่งสีเหลืองก็เยอะอยู่แล้วนะ อย่างไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ถ้าสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ